อ้าว อันไหนอะ ตื่น wake up เอ้ย เอ้ย
อะอะไรอ่ะ
ตื่น
ทำไมฉันโดนมัด นะ
<laughs>
อืมหลับต่อได้ไหมยังง่วงอยู่เลย
โอ้โห
อ๋ออ๋อ อืมตื่นแล้วตื่นแล้ว
ฉันต้องเอากระบอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำอะไรตูดฉันอ่ะ
ไม่มีอะไร หรือเอาเนี่ย
มันก็รู้สึกดีนะ มันพูดเล่นอ่ะ
อะ
คนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
นั่นดิทางนู้นปะ
อ้าวอรุณสวัสดิ์เป็นไงกันบ้าง
อรุ อรุณ รุ่งไหนนะ
สดชีน่ะมันตื่นกลางคืนก็เลยแบบว่าชินกับคำว่าอรุณสวัสดิ์ไปแล้วน่ะ
สวัสดี
อ่าไม่เป็นไร
อ่า
มันสวัสดิ์
ใช่ใช่
ตั้งแต่นี้มาก็เป็นตอนกลางคืนมาตลอดเลยเนาะ
อืม มันก็น่าแปลกใจแหละ
ฮะ
กลางคืนตลอดทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่
อืม
เป็นไงหลับสบายกันไหม
โอ้โหไม่มีที่นอนอะนอนตรงนั้นอะยุงกัดเต็มเลย
หรือว่าไง โอ้ย
เอา
ไม่บอก
อ่ะอรุณสวัสดิ์ครับ
มันสว่าง
อรุณสวัสดิ์
อืม
อะไรทุกอย่างดูปกติ
อรุณสวัสดิ์ นะ เต็มดวงด้วย
นะ
อืม
เราควรเรียกว่าอะไรดีเอ่ม
ก็ทำตัวเหมือนปกตินั่นเอาวุธสวัสดิ์เหมือนเดิมแหละ
ราตรีสวัสดิ์ อ๋ออรุณสวัสดิ์
เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนนะ
อืม
อืม
สะกิดทำไมอ่ะ
เอาจะกินนิดหน่อยเองเอาอันนี้มาล่ะ
ไม่เอาอ่ะเจ็บเจ็บตูดแล้ว
อ่า ปืนนี้ได้มาจากเนก้านะเมื่อวานไม่ได้อะไรฮะ
ใช่ อ๋อโอเคน่าจะใครซีแลกเหรอหรือซีเรียลอ๋อซีเรียล
เราต้องไปไหนต้องไปไหน
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว
ทุกคนน่าจะแยกย้ายไปทำ หน้าเออธุระอยู่เนี่ย
หืม
พวกเธอก็ หาอะไรทำไม่ก็อยู่ที่นี่ดูแลตัวเองไปก่อนละกัน
ได้ได้ได้เธอด้วย
โอเค
อะไรอ่ะอย่าถือมีดสิมันอันตราย เกิดเป็นบาดขึ้นมาทำไง
บาดตูด อ่ะอันนี้ก็ได้มันเจ็บน้อยกว่า
มันไม่อยากตูดบาดอะอันนี้โห แต่อันนี้มันใหญ่อะฉันว่า มันใหญ่ไป
อ่ะอันนี้
อันนั้นน่าจะยังเลยฉันว่ามัน
วินายถูกใจไหนบ้างเนี่ย
น่าจะโบได้อะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ก็เล็กไปหน่อยฉันว่ามันอาจจะไม่พอดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ยาวไปนิดนึงอะฉันว่ามันน่าจะเกินตัวฉันไป
อันนี้ก็ได้
โอ้โหอันนี้น่าจะ ฉีกได้เลยอะอันเนี้ยฉันว่า
พอดีเลยแหละนะ
มันฉีกเลยแหละฉันว่า ใจเย็นนะฉันอาจจะยัง เก็บตูดฉันไว้อยู่ ขอร้องล่ะ
อันนั้นไม่ใช่เกย์หรอกเหรอ
ให้ฉันมีตูดไว้ถ่ายหน่อย ไม่ใช่ฉันไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ปล่อยฉันนะ
อืมทำไมนายอยู่บนหัวเนี่ย
อะไรนะ
ไปรวมเนอะไปรวมตรงนี้
เขาให้รวมเหรอ
ให้รวมเลยตรงแถวโอนติน
ตะหลิวใคร
รวมไหน รวมนี่เหรอ
อืม
เขาให้รวมอ่ะเห็นโนเนี่ยเห็นโนบอกอะ
อ๋อฝ่ายกลางไปน้องที่ออนเซ็นอะคนที่เคยเป็นฝ่ายกลาง
อ๋อ เขาบอกรวมนู่นรวมนู่น
อะไรอ่ะ ไม่รู้
เออเดี๋ยวเรารอคนอื่นก่อนนะเออสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์
แต่เรารอคนอื่นก่อนจะได้พูดทีเดียวเลย
ได้ หันตูดมาหน่อย
เลิกยุ่งกับตูดฉันได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ฉันเจ็บตูด
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรนายเลยฉันแค่แบบ ตอนนั้นนายไม่ยอมติดสักทีอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ห้าคน ไม่มีสี่คน มีห้าคน
โอ้
ฉันไปเจอมาน่ะ
คืออะไรอ่ะ
นาย เคยอยู่ฝ่ายกลางใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออถ้าจำไม่ผิดยานี่จะเป็นยารักษานะ ถ้าพวกนายได้เข้าการ ทดลองของ ฟูยูนะ
ก็คือกินยานี้มันก็จะหายจากอันนั้นใช่ไหม
ก็ในบันทึกมันเขียนอย่างนั้นนะ
กินเลยไหมอ่ะ
กินเลยอะ
ฉันไม่อยากกินยาดำแล้วอ่ะมันขม
มันก็กินลงไปอะจะได้หาย
ก็ ยังไงก็ต้องกินอยู่ดีแหละ
ค่อยกินตอนที่มัน
เพราะถ้ายาหมดเลย
เริ่มแย่ก็ได้นะ
อ๋อ
เออมีใครที่อยู่ฝ่ายกลางอีกไหมนะ
ก็มีนะเห็นเขาอยู่ตรงนู้น
โอเคเดี๋ยวไปรอที่หน้าหอพักชายก่อนแล้วกันเมื่อกี้เขาเรียกรวมกัน
โอเค
อ๋อใช่ใครเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกลางไหมอะ
ไม่มีนะ
อ่าไม่น่ามี
น่าจะไอที่อยู่กับฟูบ่อย
งั้น ไอละกัน
ฮะ
เอาไปอ่านแล้วกันเนาะ รอคุยพร้อมกันก็ได้คนที่อยู่ฝ่ายกลางอะอ่านพร้อมกันเลยก็จะดีมากกว่า แล้วไปไปเราไปกันดีกว่า
น่าจะกินตอนไหนอะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันว่าน่าจะยังไม่กินอะ
เราให้มันแย่ก่อนเหรอ
น่าจะประมาณนั้น
ไปไปไปเถอะ
ฉันยังไม่ได้กินยาดำเลยอะ
ไม่ใช่ว่าไม่กินเหมือนกันรอมันแย่ค่อยกิน
เมื่อวานเธอกินยาดำไปยัง
ฉันนอนทั้งวันเลยอะ
นั่นไอ้กินต่อเนื่องนะฉันว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันหายไปแล้วอ่ะ
ฉันยังมีอยู่เอาไหม
อุ้ย แม่น่าเกลียดอ่ะ
ก็เอาบอกนะ
ไม่คือมันเข้ามา ไม่เป็นไรอ่ะ
ฝ่ายกลางทุกคนตามฉันมานะห้องประชุมเราอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวกินยาแก้ว
อ่
ไป
ชั้นสอง
า
นายพวกนายไปก่อนเลย
อ่าแมวตัดนะ
ไปก่อนนะ
อืออือ
มีบันไดขึ้นไปชั้นบนอยู่
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ๋อถังขยะอยู่นู่น ฉันได้ lucky block ฉันได้ lucky block
โอ้
วู้
โอเค
ได้ของกินด้วยเหรอ
มาแค่นี้ใช่ไหม
ก็นั่นก็ดี
น่าจะมีแค่นี้แหละ
จากขยะนะ
ตอนนี้ฉันได้ติดต่อทางรัฐบาล
ลองกินดูสิ
เขาจะส่งเครื่องบินมาหา
ไม่มันกินยังไงอะ
มัน
พวกเรานะ
อร่อยดีนะ
แต่คงจะใช้เวลานิดหนึ่งระหว่างนี้ฉันก็อยากให้พวกนายพยายามเตรียมพร้อมกับ ศึกที่กำลังจะมานะ พวกเสบียงพวกกระสุนปืนพวกปืนอะไรอย่างนี้ เราจะได้ไม่ต้อง วุ่นวายในตอนที่ไม่มีนะ ตอนนี้ฉันอยากรู้แบบว่าพวกเสบียงอาหารนี่เรามีพอกันแล้วใช่ไหม
อ่า
จากฟุยามิขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ผ่านมา
มีใครไม่มีไหม
ใช่พวกอาหารอะไรพวกนี้จะได้แจกจ่ายเลย
หลายๆอย่างด้วยกันแต่จากที่ผม ไปด้วยไม่ได้แล้วตัวผม
อืม
คือตัวทดลองที่ผิดพลาด
อะไรนะหวัง
วัวก็ใกล้หมดแล้ว
และยาที่เกิดขึ้นมา มันก็ไม่ควรมีอยู่
มีใครไปเอาอาหารได้บ้างเลย
เพื่อไม่ให้คนอื่น
อาหารอยู่ตรงที่เราทำอาหารกันใช่ไหม
ดื่มมันเข้าไปอีก ผมเลยจะทำลายมันไปพร้อมกับมัน ผมหวังว่ายาที่ผมทดลอง
แล้วกระสุนปืนล่ะ
อะไรยาที่ผมทดลองสำเร็จจะทำให้กลับเป็นปกติ
มีใครใกล้หมดหรือยัง
หลังจากนี้ เออโฟกามิ
อะไรอะ
ก็ใกล้หมดมาบอกได้ก็ได้ไม่มีสำรอง
อ่านเอา
ฮะ
มาเอาอาหารก่อนก็ได้นะใครยังไม่มีเนี่ย แบ่งๆกันไปคนละนิดคนละหน่อยนะ
เราได้ไรฮิว ไว
ก็ทางออกที่เราจะออกกันก็คือตรง ลานจอดเครื่องบินน่ะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไป ประมาณ4 ทุ่มน่ะ ระหว่างนี้ก็จัดการอะไรของตัวเองให้เรียบร้อยนะ เผื่อใครอยากสะสางอะไร
ไม่เอา
อันนี้คือกระสุนกับปืน กระสุนกับปืน ใครไม่พอมาเอาจากตรงนี้ได้เลย
ในนี้มีใครยังไม่มีปืนไหม
อันนี้เกาะนาโน อ่ะ ใครยังไม่ใส่ใส่ด้วย
ขอนาโน
แต่จะมีไม่พอนะ